มั่นหน้าหรือป่วยทางจิต เจาะลึก Narcissist โรคหลงตัวเองจริงๆแล้ว เขาคือคนที่เกลียดตัวเองที่สุดครับ สวัสดีครับ พบกับ MindLab by ครูพี่โอครับ ในยุคนี้เรามักจะได้ยินคำว่า อีตานั่นมันพวก Narcissist หรือยายนี่มันพวกหลงตัวเองกันบ่อยใช่ไหมครับ จนบางทีเราก็สับสนว่า เอ๊ะ แล้วการที่เรารักตัวเอง หรือการมี self-love หรือมั่นใจในตัวเองเนี่ย มันผิดตรงไหน แล้วเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะมาผ่าตัดสมองของคนที่เป็น Narcissistic Personality Disorder หรือ NPD กันครับ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า Narcissist คือคนที่รักตัวเองมากเกินไป แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ Narcissist คือคนที่รักตัวเองไม่เป็นเลยต่างหากครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ภายใต้หน้ากากที่ดูหยิ่งผยอง โอ้อวด และเหยียดคนอื่น ข้างในนั้นคือหลุมดำแห่งความว่างเปล่า และความเกลียดชังตัวเองที่รุนแรงที่สุด ทำไมเขาถึงต้องสร้างภาพลวงตาขึ้นมา และถ้าคุณต้องอยู่ร่วมกับเขา หรือสงสัยว่าตัวเองเป็น จะทำยังไง ไปเจาะลึกกันครับ ลองจินตนาการถึงลูกโป่งนะครับ คนที่มี healthy self esteem ครับ หรือความมั่นใจปกติเนี่ย คือลูกโป่งที่มีเนื้อแน่นครับ ข้างในมีแก่นสารแข็งแรง แต่ narcissist ครับ คือลูกโป่งที่เนื้อบางเฉียบ แต่พยายามเป่าลมเข้าไปให้ใหญ่ที่สุด เพื่อให้ดูยิ่งใหญ่เหนือคนอื่น ทำไมต้องเป่าให้ใหญ่ เพราะลึกๆแล้วในวัยเด็กหรือ childhood trauma ของเขาเนี่ย เขาอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้รับความรักในตัวตนที่แท้จริง อาจจะถูกพ่อแม่ชมแค่เปลือก ต้องเก่ง ต้องหล่อ ต้องที่หนึ่ง ถึงจะได้รับคำชม หรือถูกละเลย ด้อยค่าอย่างรุนแรง จนเด็กรู้สึกว่าตัวตนจริงๆของฉันมันน่ารังเกียจ เพื่อความอยู่รอด เขาเลยต้องสร้างหน้ากากขึ้นมา หน้ากากนี้ต้อง perfect ต้องชนะ ต้องถูกเสมอ เขาไม่ได้โอ้อวดเพื่อโชว์คุณนะครับ แต่เขาอวดเพื่อกลบเสียงด่าตัวเองในใจ และที่เขาต้องเหยียบคนอื่นให้ต่ำลง ก็เพื่อให้เขารู้สึกสูงขึ้น แม้มันจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวก็ตาม เพราะถ้าเขาไม่สูงกว่า เขาจะรู้สึกเป็นขยะทันที Narcissist ไม่ใช่มีแค่พวกชอบโชว์พาวนะครับ แต่มี2แบบหลักๆที่ต้องระวัง ข้อ1ครับ Overt Narcissist คือแบบเปิดเผยครับ ลักษณะคนกลุ่มนี้จะชอบแสงสี ชอบเป็นจุดสนใจ ขี้โม้ครับ มั่นหน้า ขับรถหรู แล้วชอบดูถูกคนอื่นซึ่งหน้าครับ ข้อดีครับ เขามักจะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีเสน่ห์ดึงดูดใจในช่วงแรก กล้าได้กล้าเสียครับ ข้อเสียครับ ไร้ความเห็นใจครับ ไร้ซึ่งเอมพัตตีครับ ใช้คนเป็นเครื่องมือ พอหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง ข้อ 2 ครับ Covert Narcissist เป็นประเภทแอบแฝงสายดราม่าครับ อันเนี้ยน่ากลัวกว่า เพราะลักษณะของเขาครับ ดูภายนอกจะเหมือนเป็นคนถ่อมตัวขี้อาย แล้วก็ชอบเล่นบทเหยื่อครับ เขาจะเรียกร้องความสนใจด้วยความน่าสงสาร ทำไมโลกช่างใจร้ายกับฉัน ฉันทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่มีใครเห็นค่า จุดตายครับ คนกลุ่มนี้เขาจะดูดพลังงานคุณด้วยการทำให้คุณรู้สึกผิด ถ้าคุณไม่สนใจเขา คุณคือคนเลว สิ่งหนึ่งที่ Narcissist ขาดไม่ได้ยิ่งกว่าข้าวปลาอาหารคือ supply ครับ supply คือปฏิกิริยาจากคนอื่นครับ คำชมคือ supply ชั้นดีครับ ความกลัว การยอมสยบ คือ supply ชั้นดีครับ แม้แต่คำด่าหรือการทะเลาะก็ยังเป็น supply ครับ เพราะแปลว่าคุณยังให้ค่าเขาอยู่ครับ สิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกเกลียด แต่คือการถูกมองข้าม ถ้าคุณทำเมินใส่เขาเหมือนเขาเป็นอากาศธาตุ ลูกโป่งจะแตกทันทีครับ เขาจะอาละวาดหรือซึมเศร้าไปเลยครับ ถ้าคุณต้องทำงานด้วย หรือมีแฟนหรือคนใกล้ตัวเป็น narcissist อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขาครับ เปลี่ยนยากมากครับ เพราะเขาคิดว่าเขาไม่ผิด วิธีเดียวที่คุณจะรับมือได้คือการสร้างกำแพงครับ ตอบสนองให้น้อยที่สุดครับ ทำตัวน่าเบื่อเหมือนก้อนหินสีเทาครับ อย่าให้ supply ครับ อย่าชมเกินจริง และอย่าดราม่าตอบครับ และรักษาขอบเขตของตัวเองให้แน่นหนาครับ แต่ถ้าคุณฟังอยู่และเริ่มสงสัยว่าหรือฉันจะเป็น narcissist เอง พอลึกๆแล้วฉันเปราะบางเหลือเกิน เขาบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ เพราะ narcissist ตัวจริงจะไม่สงสัยตัวเองเลยครับ เพราะอีโก้มันจะบังตาครับ การที่คุณรู้ตัวหรือคุณเริ่มตั้งคำถามว่าหรือฉันจะเป็น narcissist แปลว่าคุณยังมี empathy ครับ และมีโอกาสหายครับ ในทาง hypnotherapy ครับ การบำบัดกลุ่มคนกลุ่มนี้คือการทุบหน้ากากทิ้งครับ และไปกอดเด็กข้างในครับ เราต้องพาคุณกลับไปบอก inner child ตัวตนในวัยเด็กว่า หนูไม่ต้องเป็นที่หนึ่งหนูก็มีค่า หนูไม่ต้อง perfect หนูก็น่ารัก เมื่อตัวตนข้างในแข็งแรงขึ้น คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้หน้ากากปีศาจมาปกป้องตัวเองอีกต่อไปครับ แต่ว่า narcissist ไม่ใช่ปีศาจนะครับ เขาคือเด็กบาดเจ็บในร่างผู้ใหญ่ แต่ความบาดเจ็บนั้นมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไปทำร้ายคนอื่นอยู่ดีครับ ถ้าคุณเป็นเหยื่อ จงก้าวออกมาอย่างเข้มแข็ง แต่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกตัวว่าคุณเป็น จงกล้าหาญที่จะมารักษาบาดแผลในใจครับ MindLab เรามีโปรแกรมในการโอบกอด Inner Child แบบปลอดภัยครับ ที่คุณสามารถซื้อไฟล์สะกดจิตบำบัดนี้ไปฟังซ้ำๆได้ทุกคืนก่อนนอนเลยครับ สามารถทักเข้ามาขอพิกัดไฟล์นี้ได้หรือ search ใน Shopee หรือ TikTok Shop ได้เลยนะครับ แล้วดูช่องทางการของ MindLab ความมั่นใจที่แท้จริงต้องไม่ทำร้ายใคร และต้องใจดีกับตัวเองนะครับ สวัสดีครับ